สวัสดีค่ะ นางสาว YANOTHAI THONGSONG วันนี้จะมานำเสนอการป้อนข้อมูลลงใน MS-Excel เพื่อนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปกรอกในไปเปิดในโปรแกรม CCT-Truss ค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าไปในโฟลเดอร์ของ CCT-Truss นะคะ แล้วก็ Copy วางตรง Input Data Form นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิดเข้าไปค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะคะ จากรูปเนี่ย เราจะมี node ก็คือจุดต่อของเรา สิบห้า จุดนะคะ Element มี ยี่สิบเจ็ด ชิ้นส่วนค่ะ R ของเราจะมี Pin กับ Roller นะคะ ซึ่งจะมี Reaction สาม ตัวค่ะ M บวก R ของเราก็จะได้ สามสิบ สอง เจ ก็จะได้ สามสิบ นะคะ ซึ่งตามเงื่อนไขแล้ว M บวก R มากกว่าหรือเท่ากับ สอง เจ เนี่ย เอ่อ จะทำให้ เอ่อ truss ของเราเนี่ย stable นะคะ ต่อมาตรงนี้ node ของเรามี สิบห้า ใช่ไหมคะ node ของเรามี สิบห้า ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นการกรอกพิกัดค่ะ node ที่หนึ่งของเราเนี่ยอยู่ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ node ที่สองของเราอยู่ในพิกัด สอง ศูนย์ ค่ะ node สามอยู่ในพิกัด สี่ ศูนย์ แล้วก็ node สี่อยู่ในพิกัด หก ศูนย์ node ห้าอยู่ในพิกัด แปด ศูนย์ node หกอยู่ในพิกัด สิบ ศูนย์ node เจ็ด สิบสอง ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ node แปดของเราอยู่ในพิกัด ศูนย์ สาม แล้วก็ node เก้า หนึ่ง สาม ก็จะเป็น สาม สาม สิบเอ็ด จะเป็น ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ค่ะ อันนี้กรอกกรอกพิกัดจุดต่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูว่า reaction ของเราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน ตัวแรกเลย pin อยู่ที่ node ที่หนึ่งนะคะ x จะเป็นหนึ่ง y จะเป็นหนึ่ง แล้ว roller อยู่ใน node ที่เจ็ดนะคะ x จะเป็นศูนย์ y จะเป็นหนึ่งค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นแรงภายนอกที่มากระทำนะคะ จะมีใน node ที่แปด จะอยู่ใน node ที่แปด กระทำในแกน y ทิศลงลบห้าร้อยค่ะ แล้วก็ node เก้า สิบ สิบเอ็ด ถึง node ที่สิบสี่ มีแรงมากระทำ หนึ่งพันค่ะ node เก้า ดูช่องผิด ใช่ไหม ใช่ อันนี้ node แปด แรงมากระทำห้าร้อย ก็ node เก้า แรงมากระทำหนึ่งพัน ไปจนถึง node ที่สิบสี่ สิบสี่ แล้วก็ ตรง node ที่สิบห้ามีแรงกระทำห้าร้อย เสร็จแล้วทีนี้ ตรงนี้เป็น element element ของเรามียี่สิบเจ็ด มียี่สิบเจ็ด นี้ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นจุดต่อหัวจุดต่อท้ายของ element จากรูปนะคะ element ที่หนึ่งมีจุดต่อ หนึ่ง สอง สองคือสองสาม สองสาม สามคือสาม สี่ สี่คือ สี่ห้า นี้ห้าหก หก เจ็ด element จะเป็นแปดเก้า เจ็ดเป็นแปด เก้า แปด เป็นเก้า กับสิบ เก้าเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบสี่คือหนึ่ง กับแปด สิบห้าคือเจ็ด กับสิบห้า แล้วก็สิบหกจะเป็นหนึ่ง เก้า สิบเจ็ดจะเป็นเก้า สอง สิบแปด สอง สิบ สิบเก้า สิบ กับสาม สาม สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สี่ สิบสอง สิบ อืม สิบสอง ห้า ห้า กับสิบสาม สิบสาม กับหก หก กับสิบสี่ แล้วก็สิบสี่ กับเจ็ด ค่ะ เสร็จแล้วก็ กำหนด Material Set ซึ่ง ในโจทย์เนี่ยจะมี สองเซตนะคะ เซตที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น ชิ้นส่วนนอนกับชิ้นส่วนตั้ง ซึ่งจะมีค่า e เนี่ย สอง ล้านหนึ่งแสน แล้วก็มี a เนี่ยเท่ากับสองร้อย ในเซตที่สอง จะมีค่า e เท่ากัน แล้วก็ a จะหนึ่งร้อยนะคะ ก็ใส่เซตเข้าไป ในชิ้นส่วนที่หนึ่งถึง สิบห้า จะเป็นเซตที่หนึ่งนะคะ เป็นชิ้นส่วนตั้งกับชิ้นส่วนนอน สิบห้า แล้วก็ชิ้นส่วนที่สิบหกจะเป็นเซตที่สอง โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำหนดข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เซฟค่ะ โอเค เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปเปิดใน CCT-Truss ค่ะ นำเข้าข้อมูลนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็น truss ที่เราได้กรอกข้อมูลไปเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วกด calculate ได้เลยค่ะ กดเริ่มตรงนี้ อันนี้แสดงว่าข้อมูลของเราครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องนะคะ อืม อันนี้จะเป็น reaction ที่คำนวณได้นะคะ จากข้อมูลที่เราใส่ลงไปค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแรงภายในชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ก็ได้ดังนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ